สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits เช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ทอมนะครับโดนไอตัวนี้ด่าอยู่นะฮะก็คือนะครับผมเข้าเซิร์ฟมาก็ยืนอยู่สักพักแล้วนะครับทุกคนตอนแรกมันก็ด่าพวกฝรั่งอยู่เนาะแล้วก็มันก็เปลี่ยนเป้าหมายมาหาผมนะฮะมันพิมพ์ภาษาอังกฤษด่าฝรั่งนะผมบอกไว้ก่อนนะตัวนี้มันพิมพ์ภาษาอังกฤษเก่งนะแล้วก็ครับมันก็มาด่าผมว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแต่งตัว taste ดีมาทักทงทักทายอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะทุกคนหนึ่งหนึ่งแลกผลไม่น้องเออหือพิมพ์ไปดิ รู้จักผมเหรอ ทรงนี้ผมว่ามันรู้จักผมชัวร์นะครับทุกคน อันนี้ผมพูดจริงนะผมว่าดูทรงแล้วมันน่าจะรู้จักผมหรือเปล่ามาแบบว่าท้าหนึ่งหนึ่งแลกผลด้วยไม่อะ no name เย็ดเค เอาเรื่องจัด เยสนี่พิมพ์ไปก่อนละกันนะครับทุกคนเฮ้ยมันตึงเอาเรื่องอยู่นะ บอก no name ด้วยว่า อย่างเอาเอาบอกเลยห้าล้านเกมเมอร์กำลังหาตี้เล่นเกมที่ Gaming Go สำหรับใครที่อยากได้ Robux ฟรีๆเพียงดาวน์โหลดแอป Gaming Go จากนั้นล็อกอินรายวันเพื่อรับเพชรและทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะรับเพชรมาแลกของรางวัลเป็น Robux ที่เราต้องการนั่นเองหรือแค่ดูวิดีโอสั้นๆก็สามารถรับเพชรรายวันได้แล้วและสำหรับใครนะครับที่อยากแลกของรางวัลก็มีของรางวัลให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Robux ต่างๆนะครับผมก็สามารถแลกได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดแอปก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปและสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นั่นเองนะครับทุกคนและ Gaming Go นะครับก็สามารถเลือกเกมที่เราต้องการจะเล่นได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นสังคมของเกมนั้นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือเกมต่างๆนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับที่จะสามารถทำให้เราพูดคุยกับเพื่อนๆได้ในระหว่างเล่นเกมด้วยนะครับทุกคนและจะมีเป็นฟังก์ชันที่จะสามารถช่วยให้เราหาเพื่อนเล่นเกมได้โดยใช้เวลาไม่ถึงสามวินาทีนะครับทุกคนซึ่งไวมากๆเลยนะครับผมอันนี้เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับพี่ก็หาตี้เล่นเกมได้แล้วนะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับ Gaming Go ก็จะมีเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับเพื่อที่จะเร่ง speed เกมของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับผมเห็นไหมนี่นะฮะโอ้โหเพิ่ม speed เกมโคตรไวนะครับทุกคนเห็นไหมเปิดเกม Roblox แค่แป๊บเดียวเองนะครับทุกคนไวมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าแอปเขานี่ดีจริงๆเลยนะครับทั้ง Robux ฟรีและก็สามารถเร่ง speed เกมได้ด้วยนะครับผมและก็สามารถแชทและก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับทุกคนและก็สำหรับใครนะครับที่ชอบแอปนี้นะครับก็อย่าลืมกดห้าดาวให้แอปของเขากันเยอะๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับอะไรของมันวะเนี่ยทุกคนแต่งตัวเป็นแบบลูฟี่เผาเงือกซะด้วยเฮ้ยโอ้โหอันนี้ผลแสงว่ะเฮ้ยเราขิงบ้างนี่เราขิงบ้าง ขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาตนะ เอาผลเสือออกมาละกันนะฮะนี่ขิงเหรอขิงเหรอ ใครจะไปรู้อะไรวะงงครับ อะไรของมันวะทุกคนเยสเอาว่ะผลมังกรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ผลมังกรกับผลเสือยังไงยังไงกล้าแลกหรอนี่จัดไปเฟี้ยวๆฮะทุกคนแพ้ขึ้นมาไม่คุ้มนะ จัดไปฮะ ขออนุญาตเก็บผลก่อนนะกันนะครับทุกคน รำคาญไอ้ตัวนี้ชิบหายเลยมาดีดกีตรงกีตาร์อะไรตรงนี้เนี่ย มันถามผมว่ากล้าหรือเปล่าผมได้หมดครับจัดไปเฟี้ยวๆ อันนี้ก็จะ พี วี พี อย่างเดียวเลย พิมพ์บอกมาก่อนเลยฮะ no แล้วก็ขออนุญาตนะทุกคน เอส ยู จัดไปอ้าว เอส ยู ไม่ได้เฉย รู้สึกว่ามันน่าจะแบนนะครับทุกคน กล้าแลกผลอะไร ผมมีทุกผลครับ เลือกได้เลยนี่จัดไปให้ทุกคน เออผมมีทุกผลเลือกได้เลยฮะ ไอ้ตัวนี้ก็สายเติมเหมือนกันนี่ว่า โหเบื่อพวกโมโอ้โห ลองโมมาดูได้นะจ๊ะบอกก่อนมีทุกผลได้ทั้งผลถาวรด้วยนะอืมไม่รู้ก็อย่าร้องนี่ แล้วก็ไอ้ฝั่งนู้นมันบวกอะไรกันวะทุกคนนู่นดูดูดิ มันบวกอะไรกันวะน่ะเสือดีกว่าเห็นน้องโชว์แล้วเยสเคเรียกกูน้องด้วยประเด็น ผมอายุ สิบสาม จัดไปให้ตึงๆผมขอผลมังกรก่อนได้ไหม ถ้ามันให้ผมก่อนผมจะบิดมันนะครับทุกคนเด็กจัดเอ้ยมันเชื่อว่ะทุกคนมันมันเชื่อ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  แลกกับผลประตูไหม ผมให้สองผล เลย ค้ำประกันนี่จัดไปทุกคน ผม ไม่หนีนะฮะจัดไปเฟี้ยวๆเออไม่ต้องกลัว ผมโกงนี่นะฮะจัดไปเฟี้ยวๆแต่กูโกงแน่นอนฮะบอกตามตรงไม่เอาอากากโอ้โห ไอ้เชี่ยบอกผลประตูกากด้วยมึงโดน combo ผลประตูเป็นไหมเอาไหมเดี๋ยวไปใส่ผลประตูมา combo นี่ พวก test กีก็งี้โอ้โหลองกู test กีด้วยประเด็น รู้จักคำว่า test กีแล้วเอาใหญ่นะฮะมาแลกมาแลกมาแลกไปทุกคนขอชวนมันไปแลกผลก่อนละกันนะฮะ แลกป่าวะ ขอดูก่อนนะครับทุกคนว่าผมจะให้ผลอะไรมันดีนะฮะเฮ้ยผมมีกาวิตี้ว่ะนี่นะฮะทุกคนกาวิตี้แลกป่ะแลกเปล่า เฮ้ยโมจิเหรอ โมจิเหรอ เฮ้ยผมจะเอาผลมังกรพี่ ผมจะเอาผลมังกรนี่จัดไปทุกคนตึงๆผมขอมังกรกับโมจิเลยได้เปล่านี่จัดไปให้ทุกคนเล่นลิ้นจัดด้วยมันบอกผมเล่นลิ้นเฉยมันบอกว่าเอาผลเดียวพอเนี่ยทุกคนผมขอสองผลเลยครับพี่แล้วก็แกล้งอ้อนมันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนะนะนะผมไม่โกงจริงครับนี่ ผมไม่หนี มันบอกว่าเองจะโกงหรือเปล่า <laughs> กูโกงมึงแน่นอนไม่ต้องห่วงปากดีมึงต้องโดน ปากดีต้องโดนผลเดียวก่อนมา ขอสองเลยครับพี่ ผมจะกินหนึ่งผลด้วยนี่จัดไปเฟียวๆให้ทุกคน เออผมจะกินหนึ่งผลด้วยจัดไปตึงๆเลยขอได้ไหมอ่ะขอได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยขอได้ไหมอ่ะยังไงขอสองนะครับพี่ ขอสองเลยนะพี่เฮ้ยมันบอกอ่ะอ่าวทุกคนเฮ้ยอ่ะอ่ะแล้วก็ไปดิครับอ่ะผมให้กาวิตี้เลยให้ทุกคนแล้วก็พอเท่า สี่ล้านสี่น่าจะได้อยู่นะใส่มาใส่มาโมจิโมจิอีกผลหนึ่งโมจิมาเป้าเชดมาว่ะทุกคนเฮ้ยมาว่ะแลกไหม แลกไหมแลกไหม แลกสิพี่ ผมกลัวมันยกเลิกว่ะทุกคนจริงนะผมกลัวมันยกเลิกมากเลยอะ ยังไงยังไงเรียบร้อยเอ้ยตึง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 อือตึงตึงนี่ไอ้ทอมมันตึงเหลือเกินอุ๊ยอะไรวะเมื่อกี้โอ้โห เผากูนนะฮะเผากูน มันตามทุกคนเฮ้ยมันตามมันตามผมแกล้งนิ่งดิผมแกล้งนิ่งก่อนขออนุญาตแกล้งนิ่งนะทุกคนด้านหลังมันคุยภาษาอะไรกันวะน่ะได้ผลปีศาจมาอ่าได้ผลมังกรกับ ผลโมจิฮะทุกคน ตึงเหลือเกินนั่นกูว่าแล้ว ว่าอะไรวะว่าอะไรพี่อะไรของมันเนี่ยอะไรของพี่นี้เอ้ยจัดไปทุกคนผมแกล้งมึนใส่มันหน่อยแล้วกัน แล้วด้านหลังมันคุยภาษาอะไรกันวะน่ะ หาบิดไอ้สัตว์เอ้า พิมพ์บอกไปก่อนนะทุกคนพี่ใจร้อนเกิน นี่จัดไปทุกคนเฟี้ยวๆฮะเฮ้ยทุกคนผมขออนุญาตนะไปสุ่มผลหน่อยละกันนะฮะแกล้งเดินไปเนียนๆเนาะแล้วก็ไปสุ่มผลนะครับทุกคนขออนุญาตนะใช้สูตรน้องคนหนึ่งสุ่มผลละกันนะฮะ น้องบอกว่าต้องใช้ผลมังกรเนาะแล้วก็นะครับกด skill C นะครับทุกคนจัดไปเฟี้ยวๆนี่รัวๆรัวๆต้องกด skill C แล้วก็ตามด้วย skill X นะฮะทุกคนหนึ่งทีแล้วก็ตูม จัดไปทุกคนแล้วก็เดินวนห้ารอบฮะ สองแล้วก็สามฮะแล้วก็สี่ แล้วก็ห้าจัดไปตึงๆแล้วก็ครับสุ่มเลยครับทุกคน จัดไปเฟียวๆฮะ ยังไงได้ผลอะไร อือหืออือหืออย่างเกลืออย่างเกลือ เกลือจัด แหมใครมีสูตรสุ่มผลปีศาจดีๆก็ช่วยคอมเมนต์นะฮะบอกพี่ท็อปด้วยละกันนะครับผม พิมพ์ไปดิ ผมกินผล มังกรแล้วนี่จัดไปทุกคนตึงๆขออนุญาตตอแหลหน่อยละกันนะฮะทุกคนว่าผมกินมังกรไปแล้วนะฮะ ขออนุญาตนะขออนุญาตได้ผลโมจิกับผลมังกรฟรีเฉยมันบอกว่านั่นไอ้ซัสแล้วยังไงต่อ เอ่มก็ไม่ต้องทำอะไรไงครับพี่ งงงงอะครับ ให้ทำอะไรหรอนี่จะไปทุกคนผมแกล้งตีมือแสบหน่อยละกันนะฮะแลกผลแล้ว ก็แยกย้ายนี่จัดไปทุกคนตึงๆฮะแลกแล้วก็ต้องแยกย้ายนะ แลกแล้วต้องแยกย้ายนะจะไปแบบหนึ่งหนึ่งทำไมเสียเวลา ชอบหน้าเหมือนทุกคนดูดิหน้าร้องไห้ดูดิดูหน้ามันสิอ้าวไหนมึงบอกหนึ่งหนึ่ง ผมไม่ได้บอกมันว่าหนึ่งหนึ่งนะทุกคนผมไม่ได้บอกนะ จัดไปทุกคนให้มันเหวอจัดอ่ะมันเหวอจัดอ่ะตอนนี้คือแบบเหวอหัวร้อนอ่ะผมพูดตามตรงหัวร้อนอ่ะ ผมไม่ได้บิดนะเออผมบิดตรงไหนทุกคนผมไม่ได้บิดนะ มันบอกผมบิดเฉยเลยดูดิแลกผลแล้วอ่ะแล้วมันบอกว่าผมบิดอ่ะท้อเลยว่า เฮ้ยผมท้อนะเนี่ยเฮ้ยไอ้ท็อปท้อนะท็อปก็ท้อเป็นนะ ดูดิมันหัวร้อนอ่ะหัวร้อนอ่ะ หัวร้อนทำไมครับพี่ จัดไปฮะ ตึงๆเลยตึงๆเลย โอ้โอนะครับนี่ จัดไปฮะ ไม่ร้องนะพี่ ผมทำตัวอะไร พี่มาด่า ผมก่อนนะ จัดไปทุกคน คนปากหมา ต้องโดนแบบนี้แหละเออจัดไปทุกคนคนปากหมาต้องโดนนะผมพูดตามตรงเลยไอ้พวกที่แบบไปเกรียนไปก่อกวนชาวบ้านเขาอ่ะที่แบบ ไปแบบสร้างความรำคาญให้คนอื่นเขาอ่ะสมควรโดนผมพูดตามตรงนะแต่ผมไม่แนะนำให้น้องๆไปทำตามนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกคนอันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็น่าจะคืนผลปีศาจมันนั่นแหละนะฮะแต่ขออนุญาตนะตอนนี้ขออนุญาตปั่นมันก่อนขออนุญาตแก้มันก่อนนะครับทุกคน ดูดิทุกคนมันด่าผมยับเลยอ่ะ บางคำน้องๆก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอ่านมันนะครับผมเพราะว่าเป็นคำหยาบเนาะ แล้วก็บอกมันก่อนแล้วกันนะฮะ ด่าทำไมอ่ะเออถามไม่ได้ด่าทำไมอ่ะ ผมไม่ให้ผล คืนนะครับเออนี่จัดไปเฟี้ยวๆออกมาหนึ่งหนึ่งสี่จะให้คืนแต่ต้องชนะผมนะ และให้แค่ผลเดียว นี่จัดไปทุกคนผมจะให้เอ่อผลมังกรมันคืนนะโมจิผมเก็บไว้นะ เชดมาดิซัสด้วยนะฮะไปทุกคน เปิดฮาคิก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โอ้นะพี่ไม่ร้องนะไอ้ปากหมา จัดไปทุกคนเฟี้ยวๆเลย นี่เดินไปด้านหน้ามันก่อนแล้วกันนะทุกคนมาใช้ผลอะไรอะ มังกรด้วยใช่ไหมเออมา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  มาดิมาดิมามามาออกมาออกมายังไงยังไงยังไงเอาอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ ตูมตูม ไม่ได้เดิน ผมบอกเลยว่าไม่ได้เดินนะฮะทุกคน บอกเลยโดนคอมโบไปไม่ได้เดินนะฮะ งงไรเอองงไร งงไรพี่ ดีจัดไปตึงๆมันบอกว่ากูยังไม่เตรียมตัวเลย ในสนามรบไม่มีคำว่า เตรียมตัวนี่จัดไปทุกคน ตึงๆตึงๆโอ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเฮ้ยทุกคนดูดิผมแกล้งมันจนหัวร้อนเลยอ่ะ เฮ้ยผมแกล้งมันจนหัวร้อนเลยอ่ะ เอาไม่เปิด พี วี พี อีกไม่เปิด พี วี พี อีกอ่ะเปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วเหรอเปิดแล้วเหรอไปไหนแล้ววะ อย่าลู่แปลงร่างเป็นมังกรว่ะ เย็ด ไปไหนแล้ววะ เชดเค เฮ้ย เอ้ยทำไมผมตีมันไม่เข้าวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมตีมันไม่เข้าวะ เฮ้ยทุกคนอย่าบอกว่าผมจะตุยนะ ตูม มามึงมานี่มังกรสองตัวบวกกันมึงมานี่ มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยไอ้หนู โดนบอกเลยว่าโดนแฮะโดนแฮะ ตูม เฮ้ย ยังไงยังไงยังไง ยังไง เอาบิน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 เอาบิน เอาบิน ไม่โดนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไปหวานแฮะ ไอ้นี่ก็ไปหวานเหมือนกันนะฮะ แปลงร่างนิดนึงแล้วกันนะฮะทุกคน เล่นเผ่ามนุษย์ตึงๆฮะ เอามันมามันมาต่อมาต่อเหรอเจ้าอีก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 เหรอ อันนั้นแน่อันนั้นแน่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงยังไงยังไง ยังไง ไปหวานเลยนะฮะทุกคน
Nope.
เรียบร้อยบอกเลยว่าเรียบร้อยนะจ๊ะไม่ไหวก็อย่าฝืนนะฮะ เฮ้ยทุกคนขออนุญาตย่อเยอะหน่อยแล้วกันนะฮะไก่ ไก่นี่จัดไปตึงๆให้ทุกคน ไม่ ให้ผลคืนนะครับนี่จัดไปทุกคนตึงๆฮะ ผมจะไม่ให้ผลคืนนะไม่ต้องร้องนะพี่ แพ้เอง จัดไปฮะ โอ้โอ มันด่าผมเออหรอหรือว่าเออหรือว่าอะไรของมันวะมันพิมพ์อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับทุกคนผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจมันนะฮะผมได้ผลมังกรกับผลโมจิมาฟรีไว้ทุกคน คลิปนี้ผมบอกเลยใครจะด่าผมก็ด่านะผมไม่สนใจนะฮะ เพราะว่าไอ้พวกปากดีมันต้องโดนอย่างนี้แหละ กูอ่อนให้เฉยๆอย่าปากแจ๋วโอ้โห พี่ไม่ต้องหัวร้อนก็ได้นะจัดไปให้ทุกคนจุบจุบนี่จุบจุบ ไปก่อนนะพี่นี่ ได้ผลมังกรฟรีโคตรตึงนี่จัดไปฮะ โอ้โอ เอเอนะ สงสารมันเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ก็นั่นแหละทำไงได้อะก็เป็นตามที่ตกลงเนาะว่าถ้าชนะนะครับก็เอาผลคืนไปแต่ถ้าแพ้ก็ รับสภาพเนาะก็ตามนั่นแหละฮะก็ผมได้ผลฟรีนะทุกคนก็คลิปนี้ก็ตอนนี้ก็ได้มาสองผลเนาะ ก็ได้ผลมังกรกับ ผลโมจิมานะครับทุกคน ไปเถอะไปพิมพ์บอกมันก่อนแล้วกันนะครับทุกคนจุ๊บจุ๊บนี้ไปแล้วนะไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟไปอ่าล่าค่าหัวกันต่ออีกสักนิดสองนิดดีกว่านะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าห้องนี้จะมีคน พี วี พี หรือเปล่านะฮะเฮ้ยตรงนี้มีคนคนหนึ่งนะฮะ เปิดก่อนเลยละกันนะครับผม เฮ้ย เชดเคผลน้ำแข็งว่า เอา
Nope.
อือหือไม่โดน อ่าโดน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 เฮ้ย ตูมเฮ้ย เรียบร้อยแฮะ เรียบร้อยนี่แฮะเรียบร้อยนี่แฮะ ไปหวันไปหวัน มาอีกเปล่ามาอีกเปล่าเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมันสู้ว่ะเฮ้ยมันสู้ว่ะ ใครอีกแล้วน่ะใครมันยืนมองอยู่วะน่ะ ค่าหัวตัวนี้กี่ล้านแล้ววะเนี่ย เจ็ด เฮ้ยโดนคอมโบนะนี่ผมโดนคอมโบนะนี่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนแช่เกือบโดนแช่เกือบโดนแช่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เรียบร้อยแฮะผมจัดการตัวนี้ได้แล้ว อาบะจะเอออาบะจะเฮอ เฮ้ยเผาหลามเหรอ มันเผาฉลามเว้ยทุกคนในตัวเนี้ย อ้าวชิบหายแล้วเรียบร้อยเลยโก ชิบหายจริงแฮะพูดตามตรงช็อตเมื่อกี้ มันเข้าหัวกี่ล้านนะห้าล้านหนึ่งใช่ไหม ถึกโคตรเลยอะ เผาฉลามอะผมชอบตรงที่ว่าแบบว่า skill ต่างๆมันดีเว้ยแต่ว่า ไอ้พวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเอฟเฟกต์แบบแปลงร่างอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบ เท่เหมือนเผ่ามนุษย์อะไรเงี้ยนะฮะทุกคน เอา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  เอาเรียบร้อยเลย เนี่ยมันแรงเว้ยทุกคนมันแรงแล้วก็มันถึกอ่ะไม่ไหวฮะไม่ไหว โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปนี้เนาะได้ผลมาฟรีๆสองผลนะครับทุกคนก็ได้เป็นผลมังกรนะครับแล้วก็ผลโมจิมาอย่างละผลเนาะก็ถือว่า คุ้มเลยนะฮะทุกคนไปได้ผลมาจากไอ้พวกปากดีเนี่ยผมชอบชอบนะฮะก็ ใครที่แบบว่าปากดีใครที่แบบมีผลตึงๆอะไรเงี้ยก็อยากรักษาก็ให้นึกถึงหมอท็อปเขาไว้นะฮะเดี๋ยวหมอท็อปจัดการให้เองนะฮะก็หาหมอท็อปให้เจอนะใน Blox Fruits หาได้ทุกวันเลยนะฮะอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะฮะทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว